ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามช่องโค้ชพี่น้อยทุกคนนะคะ วันนี้โค้ชพี่น้อยก็เอา หลักนะคะการ manifest ตามหลักการของอับราฮัมฮิกส์นะคะ ชื่อว่ากุญแจการ manifest ง่ายๆ สไตล์อับราฮัมฮิกส์มาฝากทุกคนค่ะ อับราฮัมฮิกส์เนี่ยเขาจะพูดถึงคำว่า vortex นะคะ เพื่อนๆหลายคนถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอับราฮัมฮิกส์นะไม่ว่าจะเคยอ่านหนังสือของเขานะคะหรือว่าดู YouTube ของเขานะคะจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ หลายคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อย่างที่บอกนะคะรู้แล้วว่าคำว่า vortex เนี่ย ก็คือแหล่งพลังงานสูงนะคะแหล่งพลังงานระดับสูงที่มีแต่ความเป็นไปได้ นะคะซึ่งอับราฮัมฮิกส์เนี่ยเขาให้คำจำกัดความเป็นภาษาอังกฤษไว้หลายคำนะคะคำหนึ่งที่เขาใช้ก็คือเป็น eternal pool of well-being นะคะเป็นบ่อน้ำอันอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ตลอดกาลนะคะซึ่ง เราอาจจะเทียบกับคำว่า universe ก็ได้ เราอาจจะเทียบกับคำว่า God ก็ได้นะคะหรือว่าทางควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยเขาก็คือเทียบกับความว่างเปล่าที่มี limitless possibility นะคะก็คือความเป็นไปได้อย่างไร้จำกัด นะคะก็คือเป็นคลื่นพลังงานความสั่นสะเทือนสูงนั่นเอง ถ้าจะพูดถึงเรื่องพลังงานนะคะหรืออาจจะเป็น คำว่า source energy ตามหลักของกูรูบางคนนะคะแต่ของอับราฮัมฮิกส์เนี่ยก็คือคำว่า vortex นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย อีกคำหนึ่งนะคะที่เขาให้คำบัญญัติความไว้ก็คือ มันเป็น state of vibrational being of all positive motion forward ก็คือเป็น vibrational เป็นความสั่นสะเทือนของ พลังอารมณ์ทางบวกที่เคลื่อนไหวไปข้างหน้านะคะก็คือความ มีความสุขนั่นเองนะคะซึ่งอับราฮัมฮิกส์เนี่ย เขาจะมีเพลงประจำตัวเขาอยู่นะคะชื่อว่า Joy is the key ดังนั้นกุญแจการ manifest ง่ายๆ สไตล์อับราฮัมฮิกส์ก็คือ joy เนี่ยแหละค่ะ ความสุขนะคะความสุขใดๆก็แล้วแต่นะคะที่เราจะสามารถมีได้ในทุกๆวันนะคะก็คือทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะทำอะไรที่ตัวเองมีความสุข แล้วก็เอาสติของตัวเองเนี่ยค่ะมาจับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่ดีปุ๊บเนี่ย อับราฮัมบอกว่านั่นคือเราออกจาก vortex แล้ว หรือออกห่างจาก vortex แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเรายังรู้ตัวแล้วก็เรายังมีความสุข หรือว่าความรู้สึกดีๆอยู่ นั่นแสดงว่าเรายังอยู่ใน vortex อยู่นะคะ แม้กระทั่งว่านะคะ แม้กระทั่งว่า เวลาเรามีความรู้สึกดีนะคะ มีความอิ่มเอม มีสันติสุขอยู่ภายในเนี่ย ช่วงขณะนั้นนะคะ มันอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีความคืบหน้า ในชีวิตนะคะ ความคืบหน้าคือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความคืบหน้าในทางเติบโตในทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะนะคะ เราอาจจะได้ยิน feedback จากใครบางคนนะคะ มาบอกเราว่า เฮ้ย คุณฝึกฝนกฎแรงดึงดูด แต่คุณไม่เห็นมีความก้าวหน้าในชีวิตเลย มันอาจจะมี feedback นี้มาจากคนรอบข้างของเรานะคะ คำแนะนำของอับราฮัมฮิกส์นะคะ ที่บอกให้พวกเราตอบกับคนคนนั้นก็คือ นะคะ อันนี้คือเราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าสภาวะจิตใจของเราเนี่ยยังมีความสุขอยู่ feedback นั้นหรือว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้น เราไม่ได้รู้สึกสั่นสะเทือนหรือเป็นผู้ถูกกระทบกับคำถามนั้นนะคะ คือเราก็แบบใจร่มๆอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรา สามารถที่จะตอบเขาได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อับราฮัมฮิกส์เขาแนะนำค่ะ เขาบอกว่า คือ ความคืบหน้าใน vortex คนที่อยู่นอก vortex อาจจะมองไม่เห็น อันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำที่เราฟังแล้วเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็มีเรื่องต่อไปหรอกกับคนคนนั้นใช่ไหมคะ ความรู้สึกแบบนี้ก็แสดงว่าเรายังไม่มั่นใจว่ามันมี vortex อยู่จริงนั่นเองนะคะ เราอาจจะยังไม่กล้าตอบนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีความมั่นใจมากพอ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือฝึกไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าเราเห็นว่าเราไม่สมควรที่จะตอบแบบนั้นนะคะ เราก็มาฝึกหันกลับมาฝึกหันมาดูแลความคิดความใส่ใจของอารมณ์ความรู้สึกของเราแทนนะคะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสบายใจ เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่เป็นผลกระทบนะคะ เป็นเหยื่ออยู่ในสภาวะเหยื่อจากคำพูดหรือ feedback ต่างๆนะคะ ค่อยพูดออกไป เพราะว่าเวลาพูดออกไปเนี่ย มันก็จะมีผลลัพธ์ มี feedback กลับมา อย่างใดอย่างหนึ่งต่อเนื่องไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือดูค่ะ ว่าสภาวะแวดล้อมหรือคนที่กำลังคุยกับเราอยู่เนี่ยเป็นคนประเภทไหนนะคะ เราเองนั่นแหละ พลังของเราเองเนี่ยอยู่ในพลังงานความสั่นสะเทือนสูงมากเพียงพอที่จะไม่อยู่ในสภาวะเหยื่อหรือเปล่า อันนี้คือหลักสำคัญนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรายัง รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะรับผล กระทบหรือว่าแรงกระเพื่อมต่างๆ ที่จะ feedback เรามาได้เนี่ยนั่นก็แสดงแล้วล่ะค่ะว่าพลังงานความสั่นสะเทือนของเรายังไม่สูงพอนะคะเราก็หันกลับมาฟูมฟักนะคะ อารมณ์ความสั่นสะเทือนของเราหากิจกรรมอะไรดีๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยทำแล้วมันอยู่ในความสั่นสะเทือนสูงอยู่ได้ อันนี้ก็คือเราต้องเป็นคนที่มีสติอยู่เพียงพออยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง รู้ความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่ควรที่จะใส่ใจกับ feedback ลบๆนะคะ คนที่คิดลบ คนที่มีอารมณ์เชิงลบที่อยู่แวดล้อมเรานะคะ ข่าวลบๆนะคะ สื่อต่างๆนะคะ ทั้งสื่อสายหลักสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะนะคะถ้าอะไรมันอยู่ในทิศทางลบ แล้วจิตใจเราจะเศร้าหมองนะคะ หรือว่าเราจะโกรธ เราจะโมโหขึ้นมาเนี่ย เราต้องรู้ตัวนะคะ ว่านั่นถ้าเราไปใส่ใจ นั่นคือการออกห่างจาก vortex ของเรานะคะ เราจะสูญเสียความ joy ความสนุก ความสุขในชีวิตไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น สติหรือ consciousness เนี่ยค่ะ มันสำคัญมาก ๆ ค่ะนะคะ สติจะมีได้คือเราก็ต้องฝึกสมาธิ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า อับราฮัมฮิกส์คืออับราฮัมเนี่ยหลายคนก็ทราบแล้วนะคะว่าเป็นชื่อของดวงจิต ที่มีองค์มหาปัญญา มีความรู้จากจักรวาลนะคะ ความรู้ที่จะทำให้เราเติบโต มีระดับความสั่นสะเทือนสูง แล้วพอเราเป็นสิ่งนี้นี่แหละนะคะ เราถึงจะได้ สิ่งนี้มาก็คือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าเราดึงดูดสิ่งที่เราเป็นนะคะ กลับมาที่อับราฮัมฮิกส์นะคะ ก็คือชื่อของมนุษย์เขาเนี่ยค่ะก็คือชื่อเอสเตอร์ฮิกนะคะเอสเตอร์ฮิกตอนแรกเนี่ยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเรียกว่า ได้ร่างทรงของอับราฮัมฮิกส์พูดคำนี้ก็แล้วกันนะคะ มันเป็นการเข้าใจง่ายดี หมายแรกๆเนี่ยนะคะ ที่เขายังไม่สามารถจูนคลื่น แล้วรับร่างทรงจิตวิญญาณของอับราฮัมเนี่ยนะคะ มาถ่ายทอดความรู้ต่างๆได้เนี่ย เอสเตอร์ฮิกส์เนี่ยจะต้องฝึกสมาธินะคะ วันละ 15 นาทีเนี่ย เพื่อนๆว่ายาวนานอยู่แค่ไหนคะ เขาฝึกทุกวันนะคะ เป็นระยะเวลา 9 เดือนนะคะ โดยที่ว่าไม่มีวันไหนเลยที่ข้ามนะคะ เขาฝึกอย่างตั้งใจนะคะ จนจิตของเขาเนี่ยนิ่งพอมีความสงบนิ่งพอนะคะ มีความสั่นสะเทือนสูง แล้วก็สามารถที่จะเป็นเหมือนกับภาชนะรองรับดวงจิตของอับราฮัมฮิกส์ได้นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้น สตินะคะของเขาก็คือมีค่อนข้างสูงนะคะในระหว่างการฝึก 9 เดือนนั้นนะคะจับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเองเนี่ยเผลอไปคิดลบเผลอไปมีความรู้สึกทางลบนะคะเขาก็จะบอกตัวเองแบบนี้ค่ะเหมือนกับที่เขาสอนพวกเราเนี่ยค่ะว่าเรากำลังออกห่างจาก vortex แล้วนะคะให้รีบกลับมาโดยหาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขนะคะ โดย ความรู้สึกขอบคุณกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่นะคะว่าเราโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะความรู้สึกขอบคุณหรือกิจกรรมต่างๆที่เขาทำอะค่ะก็พาเขากลับมาใกล้ vortex หรือเข้าไปอยู่ใน vortex นะคะเขาก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างของเขาถามว่า ตัวอย่างที่เขายกให้ฟังเนี่ยค่ะก็คือเขาเผชิญมาเองนั่นแหละค่ะนะคะพอเขาเผชิญ feedback ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ว่าคนมาสบประมาทเขาว่าเฮ้ยชีวิตคุณไม่ก้าวหน้าเท่านั้นนะคะมันยังมีอีกนะคะที่บอกว่าเอ้ยคุณเห็นแก่ตัวมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคุณมีแต่หาความสุขให้ตัวเองคุณไม่ได้สนใจสภาวะสังคมเลยว่า คนในสังคมมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงคุณไม่ตามข่าวเลยเหรออะไรพวกนี้นะคะ แล้วอับราฮัมฮิกส์นะคะก็บอกว่า คือการที่จะสนใจความสุขของตัวเองแล้วคนอื่นๆบอกว่านี่คือเป็นการเห็นแก่ตัว อับราฮัมฮิกส์สอนว่า จริงๆแล้วคำว่าเห็นแก่ตัวหรือตัวคำว่า self เนี่ยค่ะ self มันคือ source ค่ะนะคะใน meaning ของอับราฮัมฮิกส์นะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ใจว่าตัวเองมีความสุขมากเท่าไหร่นะคะนั่นคือการที่จะทำตัวเองเนี่ยอยู่ใน vortex นะคะให้ อยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วก็อยู่ได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะทั้งนี้นะคะก็คือวิธีการที่เรามีความสุขเรามีคลื่นความสั่นสะเทือนสูงก็แน่นอนที่สุดนะคะว่ามันจะต้องไม่เดือดร้อนใครมันต้องอยู่ในกรอบของศีลธรรมแล้วก็กฎหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าไปใช้ ยาเสพติดอะไรบางอย่างนะคะอันนั้นไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าเราต้องแคร์นะคะการที่เราจะสามารถอยู่ใน vortex ได้ตลอดเวลาได้ยังไงนะคะอันนี้คือเป็นโฟกัสค่ะนะคะของเราแต่ละคนในแต่ละวันนะคะที่เราจะต้อง practice high vibration นะคะเพื่อให้ match นะคะเพื่อให้ขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกันกับชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองเมื่อเราเป็นสิ่งนั้นนะคะเราถึงจะได้สิ่งนั้นมาอย่างที่บอกเราไม่ใช่ว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเกิดว่าในขณะที่เราต้องการ vibrational ของเรายังไม่แมทช์กับสิ่งนั้น เราก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเรามีความสุขเราอยู่ในจอย เรามีคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนะคะ ถ้าตามชาร์ตพลังงานนั่นก็คือ joy love peace นะคะ ก็คือมีความรัก มีความสุข มีสันติสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งอับราฮัมฮิกส์เนี่ย คือเขามีเพลงประจำตัวเลยนะคะว่า joy is the key นะคะ แน่นอนที่สุดว่าการดำเนินชีวิตเนี่ย ความท้าทายต่างๆ มันไม่ได้หายไปนะคะ ข้อแนะนำของอับราฮัมฮิกส์ก็คือเวลามีสถานการณ์ มีผู้คน มีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความท้าทายอะค่ะ เราจะต้อง non resist ค่ะ เราจะต้องไม่ต่อต้านมันนะคะ เราจะต้องโอบรับมันนั่นเองนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา resist นะคะ นั่นก็แสดงว่าเราจะออกห่างจาก vortex เหมือนกัน เพราะว่าเรา resist เนี่ย ปกติเราทำอะไรคะ resist เนี่ยแปลว่าต่อต้านนะคะ เวลาเรา resist ปกติเราก็คือโทษบ่นอ้างใช่ไหมคะ ไม่ยอมรับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ว่าทำไมเธอมาทำแบบนี้ เพราะเธอเป็นแบบนี้ ฉันก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะสถานการณ์เป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้ฉันต้องหงุดหงิด นี่คือ resist นี่คือต่อต้านไม่ยอมรับนั่นเอง สิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีด้วยสถานการณ์มันเอง ด้วยชนิดของพฤติกรรมของคนเองนะคะ สิ่งต่างๆเนี่ยมันดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เราต่างหากที่ให้ความหมายกับสิ่งนั้น นะคะ ถ้าเรา ให้ความหมายกับพฤติกรรมนั้นว่า มันเป็นปัญหามันเป็นความท้าทาย นี่แหละค่ะก็คือการต่อต้านของเราไม่ยอมรับสิ่งนั้น เขาก็เลยให้ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น โดยการ non resist นะคะก็คือ มัน meant to be หรือว่า มันจะต้องเป็นเช่นนั้นแหละ มันเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ สู้ซะว่ารักษาใจเรานะให้ร่มร่มให้มีความสุข ให้มีสันติสุขต่อไปได้ยังไง เราอาจจะใช้ความรักความเมตตานั่นแหละค่ะนะคะว่าผู้คนเขาผ่านอะไรมานะคะเขามีปัญหาของเขา เราก็เพียงแค่ว่าอ๋อเขามีปัญหาอะไรอยู่ เขาก็เลยมีความอึดอัด มีแรงสั่นสะเทือนต่ำนะคะ มีสภาวะเหยื่อนะคะเขาเองโทษบ่นอ้างอยู่ แต่ตัวเราเนี่ยต้องรู้ตัวนะคะ ว่าเราไม่ต้องการสภาวะการแบบนั้น เพราะสภาวะการแบบนั้นมันหมายถึงว่าตัวเราอะอยู่ห่างจาก vortex ตัวเราจะออกจาก vortex ไปแล้วนะคะ เราจะต้องอยู่ในคลื่นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ซึ่งก็คืออยู่ในความสั่นสะเทือนของความรัก ความสุข ความสันติสุข ความเมตตานะคะต่อตัวเราเองนี่แหละมากที่สุดนะคะ เมื่อเราเป็นสิ่งนี้มากที่สุดแล้วเนี่ย ความที่เป็นสิ่งนี้ค่ะ มันจะแผ่ออกไปสู่คนอื่นๆเองนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นในครอบครัวของเรา ในสังคมของเรานะคะ อับราฮัมฮิกส์บอกนะคะ บอกว่าเราต้อง think on purpose ก็คือคิดอะไรต่างๆเนี่ย ต้องกลั่นกรองแล้วให้ดีนะคะ ว่ามันยังอยู่ในวัตถุประสงค์ของเราหรือเปล่า ก็คือวัตถุประสงค์ของการที่จะอยู่ใน vortex นะคะ ก็คืออยู่ในคลื่นของ love joy peace เนี่ยแหละค่ะนะคะ มันจะส่งให้เรา feel หรือความรู้สึกนะคะ ความรัก ความ joy ความสุข หรือสันติสุขเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็การรู้สึกต่างๆ พวกนี้ค่ะ เวลาเราลงมือทำอะไรเนี่ย เราก็จะทำด้วยคลื่นความสั่นสะเทือนสูง การทำอะไรด้วยความสุข คนอื่นๆ เวลามองเรามาค่ะ เขาจะเกิดแรงบันดาลใจ เขาอยากจะเกิดความร่วมมือกับเรานั่นเองนะ สมมุติว่าเราเป็นแม่ค้าขายสินค้าค่ะนะคะ เราขายด้วย passion เราขายด้วยความสุข ใครๆก็อยากมาซื้อ อันนี้เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะคะ การ manifest ง่ายๆ สไตล์ อับราฮัม ฮิกส์ ก็คือ joy is the key นั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ กุญแจง่ายๆนะคะ สไตล์ อับราฮัม ฮิกส์ มาฝากนะคะ แต่ละวันนะคะ ตอนเช้าเนี่ย ถามตัวเองนะคะ วันนี้เราจะดำเนินชีวิตแบบไหนนะคะ เราจะอยู่ใน vortex ของเรา หรือเราจะออกห่างจาก vortex ของเรา เมื่อเราเซตตัวเองในทุกๆเช้าแล้วค่ะ มันจะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเราของแต่ละวันนะคะ แล้วถ้าเรามีอารมณ์หลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เราต้องรักแล้วก็เมตตาให้ตัวเองก่อนนะ พาตัวเองกลับมา อยู่อย่างสม่ำเสมอในทุกๆครั้ง เท่านั้นล่ะค่ะ การขยายของ being ของเรา คนที่เป็นจิตเดิมแท้ที่เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ มีความรัก มีความเมตตา เหมือนกับตอนที่เราเป็นสมัยเด็กๆอะค่ะ มันก็จะเริ่มกลับมามากขึ้นมากขึ้น เอาละค่ะ ถ้าใครมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ก็สามารถกด subscribe ไว้ได้นะคะ ถ้าใครดูยังไม่กดก็สามารถกดได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ กับข้อมูลความรู้วิธีการดีๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีคลื่นอารมณ์ความสั่นสะเทือนสูงนะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I can do it. I can I can do it. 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 Dream big. I can do it. Dream big. I can do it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 . Feel good. I can do it. Feel good. I can do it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 . Joy, joy, joy. It's all there for me. Joy, joy, joy. Joy is the key. Be well. I can do it. Be well. I can do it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 . Have fun. I can do it. Have fun. I can do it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 . Joy, joy, joy. It's all there for me. Joy, joy, joy. Joy is the key. I can do it. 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 Joy, joy, joy. It's all there for me. Joy, joy, joy. Joy is the key. Joy, joy, joy. It's all there for me. Joy, joy, joy. Joy is the ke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 y.